วิธีทำคลิป Reels ให้ดูดเงินสร้างรายได้ตั้งแต่เรายังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ ซึ่งครูนีเป็นคนนั้นเลยค่ะที่สามารถจับเงินจาก Reels ได้โดยที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ วิธีการทำคลิปนะคะ มีด้วยกัน 3 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ค่ะ คือการทำคลิปถามตอบค่ะ เวลาที่มีคนมาถามเราให้เราหยิบคำถามนั่นแหละค่ะ เอาออกมาแก้ปัญหาหรือตอบปัญหาให้กับลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเรา คลิปรูปแบบที่ 2 ค่ะ คือคลิป how to หรือวิธีการแก้ไขปัญหา หรือวิธีการกินวิธีการใช้สินค้า หรือชีวิตประจำวันที่เราทำอยู่เราทำอะไร ก็เอาออกมาแบ่งปันหรือออกมาให้ความรู้ หรือใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์มีสินค้าค่ะ ก็สอนวิธีการกินวิธีการใช้กินสินค้ายังไงให้ถูกวิธีนั่นเองค่ะ และรูปแบบที่ 3 ค่ะ คือการทำคลิปแบบวิจัยหรือแบบ research ซึ่งมีผลรับรองมีหลักฐานค่ะ ก็จะทำให้คนน่าเชื่อถือค่ะ และนี่ค่ะคือทั้ง 3 รูปแบบในการทำคลิปค่ะ ที่จะทำให้เราสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ และจับเงินได้ถึงแม้ว่ายังไม่สามารถสร้างรายได้จากโฆษณา Reels ก็ตามค่ะ ลองเอาทั้ง 3 วิธีนี้ไปใช้งานกันดูค่ะ คลิปที่มีประโยชน์กดติดตามกดด้านล่างทั้งหมดและแชร์หาคนที่คุณรักค่ะ Kruneeniค่ะ